แต่สี่ชั่วโมงห้าสิบแปด
เฮ้ยเก่ง อาทิตย์หนึ่งเก็บระยะ ยี่สิบโลไม่ได้นะ
มาถึงแล้วครับอะไรนะคะ
เจลที่ให้มาซองอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะแจง
อันนั้นก่อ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 น
ใช่ค่ะ อันนั้นแหละ
อ่า
อันนั้นแหละ ตื่นมาแต่งหน้าในรถด้วย ได้ไหมเนี่ย
สามารถ สุดยอด
นัดเพื่อนตีหนึ่งสี่สิบห้า
ตื่นตีหนึ่งสิบห้า
ตื่นตีหนึ่งสิบห้า
ปิ๊บเขาอ่ะ
อยู่ในเป๋า
จะถ่ายกัน ลุงนี่ยิ่งกว่าสาวๆอีกยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้เช็ด เนี่ยยังไม่เสร็จอ่ะ
สวย
อืม
ปากซีดจัง ไม่ปากซีดจัง
ไม่ได้ทาลิปสติกมา
เออ ไม่ได้พกรุดมาวะรุด
รุดรุด รุดรุด
ไม่ได้พกรุดมา
วอร์มนะครับกินเจล กินเจลเอาละครับหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งไปแล้ว เหมือนชิงจังอ่ะ ใครเอ่ยไม่เข้าพวก ทิ้งตอนไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ็บกันละนาว
สิบโลแต่ทำไมมาเร็วจังคะ
อ๋อก็ให้รายงานตัวตอนตีสาม
อ๋อแล้วยังตัวตอนที่สาม
คุณแม่คะเขาให้หนูรายงานตัวตอนตีสามแต่ว่าหนูวิ่งตีห้าค่ะ
พี่ๆนักวิ่งสี่สองกิโลรบกวนเข้าจุดสตาร์ทด้วยนะคะ เตรียมพร้อม
วอร์มกันยังเนี่ย วอร์มกันยังเนี่ย
วอร์มยังไม่วอร์มเลย
จะไม่วอร์มเหรอแต่เขาให้ไปจุดปล่อยตัวแล้วนี่
ใช่
อ้าวพี่ครับ วอร์มจนเหงื่อนะ
ไอ้อะครับ
สิบโล สู้ๆครับ สวัสดีค่ะพี่เล็ก
ค่อยๆไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปอัดนะ
โอ้โหเสื้อสวยมาก หิวข้าวกินข้าวเลยได้ไหม
เวลากันสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ
แล้วก็ขอให้ผ่านเนินว่ามันคือเนิน
นะครับก็ขึ้นปั๊บไม่ต้องห่วงเลยแป๊บเดียวก็ลงแล้ว
You're welcome ค่ะคุณหญิง
ปกติเนินนางพญาเวลาเราขับรถมาก็เออเนินนางพญา
ครับผม
Are you feeling today?
แต่เวลาเราวิ่ง
Feeling cold. Excited. Thank you.
No excited. I want to go to the bed.
เสียง แหลมมาก ใช่แล้วนะฮะก็นะครับเดี๋ยวนะเรียกว่าเป็นสิ่งที่พิเศษแล้วกันนะครับมอบให้กับนักวิ่งของเราเนอะ จะเริ่มต้นนะครับการถ่ายภาพ
ไขยับแข้งขยับขารอเวลานะคะเราจะปล่อยตัวกันตรงเวลาตอนตีสาม
มือดังให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็
Damn, son, where'd you find this?
เก้าแปดเจ็ด
หก ห้า สี่ สาม
ไปกดข้างหน้าไปกดข้างหน้า
เดี๋ยวนี้เส้นชัยทุกคนครับ
เบี่ยงซ้ายค่ะเบี่ยงซ้าย งดใช้พลังงานละ Happy Monkey ไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยไหลตามขาไป เดี๋ยวมันก็แห้ง
แต่ไม่กล้าพอเนี่ย เอาเอาแบงค์มา
เดี๋ยวแวะชาร์จเดี๋ยวแวะชาร์จ
นักวิ่งใจเย็นๆเวลาลงเล่นนะ
Damn, son, where'd you find this?
ตอนนี้อยู่กับห้าชั่วโมงครึ่ง
ตีห้าครึ่งใช่ไหมครับ
ตีห้าครึ่ง
อันนี้คือ
ลุงเขาไม่ทักเราอะ ลุงเขาไม่ทัก เขาไป แต่เราจะไม่ลั่นน้องน้อง น้อง อย่าลั่น ไม่ต้องมาโดน
เจ็ดโลก็ดีอยู่แล้ว
ที่ไปลง หกครึ่ง เร็วไป เร็วไปอ่ะ เป็นไง เท้าพลิก น้ำจุดที่หนึ่ง กิโลที่ห้า น่าจะอยู่ข้างหน้า เขาน่าจะวิ่งกันหกต้นๆมั้ง ไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะ เกือบกิโล ตอนนี้ลุงอยู่ข้างหน้าประมาณ หนึ่งร้อยเมตร เดี๋ยวจะตามลุง ห่างๆ
น้ำเย็นฝั่งนี้มีนะคะ
กิโลที่แปด เอ็ด วันนี้ฟูที่สิบเอ็ดค่ะ ปกติพี่วิ่งอยู่ที่ไหนคะ ช้างข้าม อะไรนะคะ อ๋อ อยู่แถบนู้นเลย สู้ๆค่ะ หนูอยู่ในเมือง โลที่เก้า ยังได้อยู่ กิโลที่สิบ กิโลสิบเอ็ด กิโลสิบสอง เก็บลุงได้ กิโลที่ สิบสอง ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเนินนางพญาแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ สิบสี่กิโล
อยากที่อยากสีเหลืองสีฟ้าชัดๆเลย
อุ้ย มาแล้วเชียว ใครคุ้นๆ โอ้โห อย่างฟิต ไม่แผ่วเลยครับลุง กิโลสิบห้า ลุงคือไม่ยอมให้แซงเลย เก็บไปกิโลที่สิบสอง ตามมากิโลที่สิบห้า พี่ยุ้ยสู้ๆค่ะ โอ้ยรอด้วย พี่ชีสู้ๆค่ะ พี่ปานสู้ๆค่ะ สี่ชั่วโมงครึ่ง สู้ค่ะไม่ยอมให้แซงเลยนะลุง อุ้ย ระวังพื้นต่างระดับนะคะ กิโลสิบเจ็ด กิโลยี่สิบ พี่ลบพี่ลบ พี่ลบ เราไม่เห็นยังมองไม่เห็น ฮะ
ที่หนึ่งอยู่ไกลไหม
เห็นที่หนึ่งโอ้ยไกลไกลพี่เอ็กซ์อยู่ข้างหน้าค่ะ เฮ้ย ทำไมทรงเหมือนพี่วุฒิเลยแฮะ เอ้าทำไมโป่งหายไปไหน กิโลยี่สิบสอง พี่ตาสู้ๆค่ะ พี่เล็กสู้ๆค่ะพี่เล็ก สู้ๆค่ะ พี่นก สู้ๆค่ะพี่นก เหมือนผู้ชายแก๊งติม ตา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  ตาตา เฮ้ย โอ้ย กิโลยี่สิบสี่ พี่ยุ้ยสู้ๆค่ะ พี่ชิดพี่ชิด สู้ๆค่ะข้างหน้าสี่ชั่วโมงครึ่ง ไปค่ะไปค่ะ มองไม่เห็น กิโลยี่สิบห้า กิโลยี่สิบหก กิโลยี่สิบเจ็ด สว่างแล้ว โอ้ยแรงเหลือพี่ชาติ สู้ๆค่ะ กิโลยี่สิบเก้า หุย พี่ตั้ง สวัสดีค่ะ พี่การอแล้ว เดินบ้าง สามชั่วโมง สิบเจ็ด นาทีนี่เขาจะ แข่งตามไปรวบลุงนะครับผม <laughs> แรงอย่างเหลือ น้อง กิโลสามสิบ น้องกิ่งไปนู่นละ กิโลสามสิบน้องกิ่ง น้องกิ่งเหมือนพยายามจะวิ่งหนียังไงไม่รู้บอกไม่ถูก กิโลสามสอง
Son, find this.
กิโลสามสาม กิโลสามสี่ ไม่ค่ะ จะแล้วค่ะ มีกล้องข้างหน้า เฮ้ยเอา เอาสเปรย์หน่อย ค่ะ หมดหรือยัง หน้าขาหลังขาเลยค่ะ
ขอโทษนะขอโทษนะ
ครับผม
โอเคครับ
กิโลสามแปด กิโลสามเก้า เหนื่อยจังเว้ย เหมือนโซนเลสเลย เข้านากุ้งมาอากาศเย็น อากาศเย็นเฉยเลย สบาย ไม่ร้อน เหนื่อย กิโลสี่สิบ อีกหนึ่งกิโลเมตร บอกตรงหมดแรงจะถ่ายแล้ว จะถ่ายแล้ว หมดแรงจริง เหนื่อย กิโลสี่สิบเอ็ด ห้าร้อยเมตร ดีสภาพ ดีสภาพ เหนื่อย เหนื่อยเว้ย
เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วจ้าอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว ใครมาลงฟูสนามนี้เป็นสนามแรก เราไปบอกชาวบ้านได้เลยว่า ฟูสนามแรกของเราเนี่ย พิชิตเนินนางพญามาแล้ว
สี่ห้าแปด
พิชิตบ่อกุ้งทุ่งกับหามาแล้ว แสดงความยินดีด้วยค่ะถึงเส้นชัยแล้วค่ะพี่พี่สุดยอดมากค่ะเย้ เย้ แสดงความยินดีด้วยค่ะ เย้
โอ้ยวิ่งจนไม่อยากทำคอนเทนต์แล้วเนี่ยเหนื่อย เหนื่อย เฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะไม่ยอมให้แซงเลยอ่ะน้องอ่ะ ไม่ยอมให้แซงเลย
น้องเจ้าหมูดุด
หมูดุด
น้องเจ้าหมูดุด
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เขาทักตอนเขาวิ่งแซงพี่ลัทซี่เลย แต่สุดท้ายพี่ลัทซี่
พี่เลยก็แซงอยู่
กมสุดท้าย
อืม เหนื่อยจะเวลาดีเปล่ากระสับห้าอยู่ ก็วิ่ง
นุกไม่ได้ซ้อม
วิ่งได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วแต่ว่าทำลายสถิติของสนามนี้นะเท่าไหร่นะห้าชั่วโมง
โอ้ยนุกเก่งเว้ย
แต่สี่ชั่วโมงห้าสิบแปด
เฮ้ยเก่ง อาทิตย์หนึ่งเก็บระยะยี่สิบโลไม่ได้นะ ได้เปล่า
เหนื่อย
จะกลับแล้ว
โอ้ยจะรีบไปไหนอ่ะ
โอ้โห เข้ามาตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้ว
โอ้ยก็อยู่ไปเลยไปกินกาแฟอีกรีบกลับไปไหนอ่ะ
ได้เท่าไหร่
ได้อะไรอ่ะไม่ได้ โอ้ยจะกิน โอ้ยได้หมูดูดด้วยเขาต้องใช้อะไรล่ะ
สแกนดูรุ่นอายุยัง
เออไปดูได้สแกนที่ไหนอ่ะ
เอา
ตู้อะ
ได้ได้ตุ๊กตานี่
ได้บางของเรานะคะว่าจะเป็นจุดโฟกัส
พี่แตก
เกือบเอาชีวิตไม่รอด ใช้คำนี้
ร้อยหรอ
เย้ สุดยอดเก่งมาก
อากาศดี
เก่งมากว่าเอ้ยหมูดุดจุกุยจุกุย เจอยังเจอบัตรยัง อยู่อยู่ในไหนอยู่ในไลน์ น้องหมูดุด
อันนี้ไม่ใช่จ่าเฉ
นะครับอันนี้จาก
จากเราไปได้เลยนะคะเพิ่มความสดชื่น
จากผง โอ้ย
ให้ทุกท่านไปเลยนะคะ
เป็น
นะคะที่ไม่ได้
ซ้อมไม่ซ้อมก็เหนื่อยเหมือนกันไม่ซ้อมดีกว่า
เครื่องดื่มได้เลยนะคะที่บูธ Prudential Thailand ของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ
หมูเต้
ทุกระยะ
เอาจริงเหรอ
มีความพยายาม
ผู้ชายมันเยอะเหรอ
มากทีเดียวเชียว นะคะ
เดี๋ยวไปทำเลิศเลย
นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะตอนนี้นะคะก็ยังมีเครื่องดื่มเย็นๆ
I love หมูดุด
ต่อไปอันดับที่หนึ่งนะครับ
I love หมูดุด
สี่สิบถึงสี่สิบเก้านะคุณกฤษณะ นะครับเชิญเลยครับคุณกฤษณะนะครับอันดับที่
โอ้ยสบายแล้วเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเขาจะหลับ
เชิญครับมาเถิดครับเชิญเลยสำหรับการรับรางวัลนะฮะว่าตรงรุ่นหรือเปล่านะฮะถ้านะครับไม่ตรงยังไงแจ้งทีมงานได้เลยนะครับ
ถ่ายคลิป
เรากลับไปแล้ว
อ้าวกลับแล้วเหรอ
ไปส่งน้ำได้ตังค์ไปหมื่นห้า
โว้
เชิญเลยครับ
ลงดีๆลงดีๆเราเป็นนักวิ่ง เราต้องแข็งแรงเราต้องสตรอง พรุ่งนี้วิ่งเลยนะสิบโล